ไปเร็วไปเราต้องหนีพวกมันใช่เราต้องหนีพวกมันไป ไป ไป
นะครับ เอารางวัลดีกว่า ขอบคุณคุณยายนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
ไม่น่าเลย ไม่น่ารีบเลยคว้าผิดตัวเลย
คุณยายนะคะ โอ้ย
จริงๆแล้วฉันจะช่วยคนอื่นนะแต่ว่าฉัน
ฮะ
คว้าผิดตัวเท่านั้นเอง
ไม่เป็นไรฉันยินดี
ยินดีอะไรอ่ะ
ก็ยินดีที่มาช่วยเหลือฉันไง
ทำไมไม่ให้ผัวมาช่วยล่ะ มีผัวแล้วนี่
หัวอะไร
แล้วจะให้ผู้ชายคนอื่นมาช่วย
บ้า
โอ้โห ไม่แปลกใจเลยทำไม ผัวของเธอมันถึงเจ้าชู้อย่างนั้น เป็นเหมือนกันใช่ไหมทั้งผัวทั้งเมียเลย
อะไร
เห็นแล้วน่าสงสารชีวิตคู่ ไหนอีกหน่อย ก็เลิกกัน
ทำไมอ่ะ
ก็ทำไมอ่ะ ผัวเห็นผู้หญิงสวยไม่ได้โหไปแอลเขา ทีผู้หญิงก็ มีเจ้าของอยู่แล้วแต่เห็นคนอื่นก็ อยากจะมาโปรยเสน่ห์ใส่คนอื่นเขา ทุเรศหน้าไม่อาย
นี
นี่
่
ทำไมเป็นผู้หญิงสองใจอย่างนี้เนี่ยน่าเกลียดเลยเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากเลย
ใช่เหรอ
รู้จักคำว่ารักจริงหรือเปล่าฮะ
รักจริงเหรอ
สะกดไม่เป็นนะสิ
ฮะ
โถ่ก็ดีก็อยู่กันไปแบบนี้แหละขอให้มีความสุขนะกับชีวิตคู่อ่ะจะทำอะไรก็ไปจะไปไหนก็ไปเลย
ไม่ใช่ ฉันจะบอกให้ว่าจริงๆฉันไม่ได้มีผัว
ฉันน่าจะช่วยคนอื่นแต่ฉันคว้ามาผิดตัวเท่านั้นเองแหละผู้หญิงอย่างเธอนะถ้าเอาจริงๆนะฉันไม่ได้อยากจะช่วยเลย
คนนั้นเขาไม่ใช่ผัว
อยู่ไปก็แค่นั้นแหละชอบไปก็เนี่ย
เขาเป็นพี่สาวฉัน
ฉัน พูดว่าอะไรนะ
เขาไม่ใช่ผัว แต่เขาคือพี่สาวย่ะ
ไอ้นาทีอะนะเอ้ย คุณนาทีอะนะฮะเป็นพี่สาว
จนได้ เห็นไหม
เดี๋ยวผู้หญิงอะไรชื่อนาที
จริงๆแล้วน่ะ พี่สาวฉันมีชื่อว่าพี่วาริน แต่เขาปลอมตัวเป็นผู้ชายเพราะว่าบ้านฉันมีแต่พ่อและพ่อฉันก็เป็นโรคหัวใจพี่สาวฉันเป็นหัวพ่อก็เลยยอมตัวเป็นผู้ชายมาเป็นทหารที่เมือง
พูดอะไรนะ กองกลับไปใหม่
ไปเร็ว
เฮ้ยคนมา พูดจริงปะเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยว จริงอะสิ
ไป
ไปเลยยังไม่ได้จูบเลยนะ
ไปเลย จับได้ไงเนี่ย
ชอบไหมตอนนี้
เป็นผู้หญิงนะ
จริงๆพี่สาวเหรอ
สะบัดแสลงเชียว
เดี๋ยวคุยกัน
ก็ข้าช่วยเจ้าไงไม่ดีเหรอ
ช่วยทำไม
เอาแล้ว
ใครขอร้องให้ช่วย ไม่มีใครขอร้องเลยนะ อย่ามาตลก
ดูตากับยายเขาเล่นกันเลย
ข้างบนเมื่อไหร่ข้างล่างขำดังมาก โอ้โหแบบ ซ้ำเติมอ่ะ
ขอมอง
แน่จะบอกให้นะข้าช่วยเจ้าก็เพราะว่าเจ้าน่ะช่วยข้า
พ่อปู่มินทากับแม่ย่าปากคลอง
หนูไม่อยากอยู่ฉากนี้กับเขาเลย
ฉันเจอประจำ เน่
อะไร
ข้าช่วยเจ้า
น่ารัก
ข้ารู้สึกดีกับเจ้า และเจ้าช่วยข้าล่ะ เจ้ารู้สึกดีกับข้าไหม
ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นแหละ
จีบปากจีบคอพูด ดึงหน้าแล้วนี่หยุดได้แล้วเอแอ๊กแอ๊กอะไรเดี๋ยวไม่เอาหรอกคุยกันดีๆได้ไหม ข้าน่ะ อยากคุยดีกับเจ้ามากเลย
No อย่ามาผู้ชายพายเรือ
ข้าพูดตรงๆเลยข้าจีบเจ้าแล้วกันล่ะ
โอ๊ย
เจ้ามีแฟนยัง
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวคนเดี๋ยวนี้ก็ได้ยินหรอก
จีบไปเรื่อย
ข้าจะจีบไปเรื่อยๆ จีบแต่จีบเจ้าคนเดียวไง แต่จีบไปเรื่อย
ว้ายไม่เชื่อ
เชื่อเชื่อ
เดี๋ยวเองรออยู่นี่แป๊บ เดี๋ยวจะไปนั่งคุยกับไอ้สองตัวนั้นแป๊บ
ทำไมอ่ะ
เอาจะเอ้ยดังเนี้ยเฮ้ย เดี๋ยวที่จีบสาวอยู่เฮ้ย
ทำไมจะไม่เชื่อ
เดี๋ยวบุคลิกหมดเลย ข้าจะเอาจะจีบเจ้าเนี่ย เจ้าจะยอมไหมเนี่ย เจ้ามีแฟนยัง
มีแล้ว
ไม่มีหรอก
อ่ะ
มีแฟน มีแฟน
ไม่มี
บอกไม่มี
และมี เขาเรียกอะไรวะ ข้าลืมไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้อะไรนะ สเปค เออ สเปคมีไหม
สเปคใช่ไหม
สเปค
บอกให้ก็ได้ สเปคเนี่ยขอตัวเล็กๆเอาแบบตัวเล็กๆ
เอ้า
แล้วก็แบบว่าสูงกว่ากันนิดนึง น่ารัก
สูงกว่านิดนึงตัวเล็ก
เอาแบบ หุ่นไม่ต้องแบบต่างกันมากนะ
เฮ้ยเขาไม่เล่นฟิตเนสเลยเขาเลิกตลอดชีวิต แล้วสรุปว่าสเปคของเจ้ามันก็เข้ากับข้าเลย
ไม่เข้าหรอก
และถ้าสมมติว่า
ทรงเอทรงเอ
กูหมั่นเขี้ยวมันวะ
อะไรเนี่ย
ข้าจะกูไม่ได้หรอกเมียคืนนี้กูไม่ได้ ข้าจะบอกว่า ข้าชอบเจ้า เออ แต่ว่าข้าเป็นคนที่อายข้าไม่รู้จะพูดยังไงไงพูดไม่ถูก แล้วถ้าข้าจะขอหอมพุงทีนึงได้ไหม หอมไปเลย เออ
เดี๋ยวตบปากเลย พูดอย่างนี้ได้ไง อย่ามาหยาบคายนะ
อ่ะข้าไม่หอมพุงเลยข้าหอมแก้มเจ้าได้ไหม
เอาแล้วเอาแล้วขอหอมกันแล้ว
ได้ไหม
อะไร
โอ้โหมึงก็เล่นตัวจังเลย ขอหอมหน่อยได้ไหม
จะมาหอมแก้มได้ยังไงเขาเป็นผู้หญิงนะ
กูไม่เคยหอมผู้ชายสักทีชาตินี้ ก็ต้องหอมผู้หญิงเนี่ย
หอมแก้มใช่ปะ
ให้ไหม
จะทำอะไรก็รีบทำเลย เร็วทุกคนมา
เอาไป ข้าหอมนะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
ทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
กินข้าวผัดไหมคะ ข้าวผัดเนาะข้าวผัดหมูทำอร่อยมากเลย
ใคร
ทำอะไรอ่ะ
ซักผ้า เห็นไหมเนี่ยโอ้โหใครใส่ไม่รู้ดำไปเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นหรอกมันเป็นภาพบลูทูธ
กินเค็มมากกินเค็มขอเกลือหน่อย
ไม่ต้องเลยซักผ้าอะไรเนี่ย
นะขอบคุณนะเอาวางไว้
เอ็งมาเหมือนกันเหรอ เฮ้ยแน่ ลายโอ้2 ต่อ 2เลย เฮ้ย
อีจีบผู้ชาย
มาจีบ มาจีบเขาใช่ไหม
ใครจีบผู้ชายจ๊ะ
อะไร
จีบเขาใช่ไหมเอ้ยยอมรับเลยตรงๆโตๆกันแล้วจีบเขา
เจอกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
อย่าบอกใคร
เปล่า ถ้าจีบอ่ะข้าอยากจะถามว่าแล้วเอ็งอ่ะได้ขอหอมพุงเขาเปล่า
บ้าจะไปขออะไรหรอ
บ้า
เอ็งเคยผู้หญิงไหมเนี่ย
ไม่เคย
เอาจริงตั้งแต่โตมาเคยผู้หญิงไหม
ไม่เคยไม่เคย
โอ้โหไม่เฟี้ยวเลย ไม่เคยผู้หญิงเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยอายเขาตายนายออกจากกลุ่มเราไปเลย
กลุ่มอะไรอ่ะกลุ่มที่สงสัยเยอะๆเหรอ
เออ
ไม่เคยอยู่
อันนั้นขอให้บนเสร็จ
ทำอะไรกันเนี่ย
อย่าไปบอกใครนะ
ว่า
ว่าอย่างนี้ไง รู้กันแค่นี้พอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหม
อย่าแซว
ไม่มีไม่มี
โอ้
เฮ้ย
ดีแล้วปลอดภัยก็ดีแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
รถหนีกันกระจายกระจายไปหมด
ฉันเพิ่งนึกได้ พี่นาทีฉันเห็นนาทีโดนฟันอยู่
เออใช่
ต้องกลับไปที่นู่นแล้วไปเร็วไปเร็วพี่นาที
พี่ชายเออไปเร็วไปเร็วไปเร็วกลับมาค่ายก่อน
หอมก่อนข้าหอมข้าหอม
เร็วเร็ว
ออกไปได้ออกไปได้ไปก่อน
อะไรวะ